ช้างเผือกแห่งพระบรมเดชานุภาพ และธงช้างแสดงความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ตามประเพณีโบราณถือว่าช้างเผือกเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมเดชานุภาพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์โคลงยอพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระบรมชนกนาถบทหนึ่งมีความว่า บุญเพลงพระก่อสร้างนาพ่อ ได้คดเสวตลักษ์เผือกผู้ ไตรสารประเสริฐศักดิ์ควรคู่นครนา ทุกเทศเรื่องข่าวรู้ต่างซ้องสรรเสริญ โคลงยอพระเกียรติบทนี้ได้พรรณนาเหตุการณ์สำคัญ ที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่โบราณ คือการได้ช้างเผือกเอกมาสู่พระบารมีพระเจ้าแผ่นดินถึง3ช้างในรัชกาลเดียวกัน ซึ่งตามโบราณราชประเพณีถือว่าเป็นมิ่งมงคลและเทิดทูนพระเกียรติยศอย่างยิ่ง ช้างเผือกเอกทั้ง3ช้างนี้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีรับและสมโภชขึ้นระหว่าง พระราชทานนามว่า พระยาเสวตไอยรา พระยาเสวตกุญชร และพระยาเสวตคชลักษณ์ และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงช้างเผือกหลังคาช่อฟ้าต่อจากโรงของพระยาเทพกุญชรช้างเผือกเอกในรัชกาลที่1ที่ยังยืนโรงอยู่ โรงช้างเผือกทั้ง4โรงตั้งเรียงรายจากประตูสนามราชกิจไปจนถึงประตูพรหมโสภา งามสง่าประดุจเครื่องประกอบพระบรมขัตติยราชอิสริยยศตามประเพณีที่มีมาแต่โบราณ ด้วยเหตุที่ช้างเผือกเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมเดชานุภาพ จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มรูปช้างเผือกในธงสีแดงที่เคยใช้มาแต่เดิม ซึ่งแต่เดิมพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงโปรดให้เพิ่มวงจักรกลางผืนธงสำหรับชักในเรือหลวงนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงโปรดให้เพิ่มรูปช้างเผือก ลงกลางวงจักร ใช้ชักในเรือกำปั่นของหลวงที่ออกไปค้าขายยังเมืองท่าใกล้ไกล ธงช้างนี้ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ได้ทรงโปรดให้ยกรูปจักรออกคงเหลือรูปช้างเผือกบนผืนสีแดง ให้ใช้ได้ทั้งเรือหลวงและเรือราษฎรทั่วไป ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามฉบับแรก กำหนดให้ธงรูปช้างเผือกพื้นแดงนี้เป็นธงประจำชาติสยาม รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้เปลี่ยนธงชาติจากธงช้างเผือกพื้นแดงเป็นธงไตรรงค์ แต่ยังคงมีธงที่มีรูปช้างเผือกทรงเครื่องในผืนธงชาติแสดงสัญลักษณ์แห่งพระมหากษัตริย์และราชอาณาจักรสืบมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ธงชัยเฉลิมพลของหน่วยทหารรักษาพระองค์ธงราชทูตธงกงสุลและธงราชนาวี กล่าวได้ว่าธงช้างซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงโปรดให้สร้างไว้สำหรับเรือหลวงซึ่งได้เดินทางไปค้าขายกับนานาประเทศใกล้ไกล จนบ้านเมืองเจริญมั่งคั่งนั้นยังคงโบกสะบัดอยู่บนธงของราชนาวีไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเอกลักษณ์แห่งสยามที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างไว้สืบต่อมา